ถ้าหนูจะทำร้านกาแฟนะ หนูหนูจะไปร้านกาแฟที่หนูไม่ได้ขายกาแฟ
ทำไมอ่ะ
หนูจะขายอย่างอื่น
<laughs> จะ ขายอะไร
Show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ร้านเปิดกี่โมงอะครับพี่
เปิดแปดโมงครึ่งครับผม
ปิดกี่โมง
หกโมงเย็นครับ
หกโมงเย็นนะครับ
ใช่ครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe.
นี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งในราชบุรีนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากนั่นก็คือชื่อ My Space Coffee and River นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ มาร่วมในรายการด้วยเหมือนกันนะครับเธอคือน้องไม้นั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ภู
ได้ครับผม ไแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างชีวิตเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้หนูก็ทั่วๆไปเลยค่ะมีดีบ้างไม่ดีบ้างเบื่อเบื่อบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ เรื่องงานช่วงนี้หนูรู้สึกว่า <laughs> หนูกำลังหางานใหม่เพราะว่างานที่ทำอยู่เนี่ย อ่าส่วนตัวหนูเนี่ยก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าจะหางานใหม่อะไรเงี้ย
แล้วหางานใหม่นี้อยากได้งานประมาณไหนอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะหนูอ่ะอยากได้งานสายแบบ สายบันเทิงแหละแบบสนุกสนานหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าแบบข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของหนูอ่ะมันมันจะต้องอยู่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยอาจจะเป็นงานอะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่ที่ทำอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อคือก็อยากลองอะไรหลายๆอย่างตอนช่วงนี้
ใช่อยากลองอะไรใหม่
มาอยากรู้ไหมว่าจริงๆแล้วว่ามายอะทำงานด้านไหนดีอะไรเงี้ย
ๆ อยากรู้หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวหนูเนี่ยจะไปยืนจุดไหนมันถึงจะโอเคทำงานไหนถึงจะแบบว่าดีกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นมรดกเก่าของทางตระกูล
เป็นมรดกเก่าของทางตระกูล
หรือว่ามีธุรกิจที่บ้านมีธุรกิจหรือมีกิจการอะไรอยู่ทำอยู่แล้วแล้วก็ส่งต่อมอบมาอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างที่บ้านหนูอะค่ะเขาจะค้าขายต้นไม้ตามตามแบบฉบับของคนราชบุรีเลยคือจะมีแบบว่าวิ่งรถเพื่อที่จะขายกระถางต้นไม้ตามกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่หนูจบใหม่ๆอะ
อืม
คือหนูอะเหมือนยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเราก็กลับมาบ้านใช่ไหมคะแล้วหางานก็ยากอะไรเงี้ย เราก็เลย ลองเอาต้นไม้ของพ่อที่เขาแบบเอาไปขายนั่นแหละมาไลฟ์ขายกันเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าไลฟ์ขายต้นไม้อะบูม
อืม อืม
แล้วหนูก็ลองทำดูบ้างอะไรเงี้ยก็ลองดูคิดว่าก็คงไม่เสียหายอะไรอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เออจริงๆทำช่วงนั้นมันโอเคนะ
เนี่ยดีเพราะว่าวันเดือนปีเกิดเนี่ยมันจะบอกว่าเราควรที่จะทำอะไรที่แบบเป็นมรดกตกทอดหรือว่าธุรกิจหรือ อะไรที่เป็นของ
ของที่บ้านอยู่แล้วเหรอคะ
ของ ใช้บ้านอยู่แล้วแล้วก็มาทำในรูปแบบใหม่ๆหรือมีความใส่ความทันสมัยลงไปใส่ความแบบฉีกกฎฉีกแนวลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาวันนี้ไปคิดดูแต่คือถ้าสายบันเทิงถ้าสายบันเทิงหนูจะต้องฉีกแนวไปเลยเป็นสายบันเทิงซึ่งมันทำได้แต่ว่ามันต้องเป็นแนวแบบ
ฉีกกฎไปเลยอะ
ก็คือแหวกไปเลยมันต้องฉีกมันต้องแปลกใช่ไหม
ใช่มันต้องแปลกมันต้องแปลกมันต้องแบบไม่เหมือนใครแล้วไม่ซ้ำแล้วไม่แล้วแบบแหวกไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งของที่บ้านไม่ใช่ทั้งสายบันเทิงล่ะจะมีสายอื่นให้หนูเลือกไหมว่ามันจะ work
ของหนูมันต้องเป็นแบบกิจการส่วนตัวโดยวันเดือนปีเกิดแล้วทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับได้รับส่งมอบมาแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ทำต่อพัฒนาต่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำแนวใหม่อะไรเงี้ยดีกว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูลองไปคิดทบทวนดูกับตัวเองดีกว่าว่าเราจะไป adapt ยังไงดีเพราะว่าเท่าที่ฟังมาหนูว่าสิ่งที่มีจากครอบครัวแล้วก็สิ่งที่หนูอยากทำมันน่าจะ
อืม
adapt กันได้ แล้วถ้าสมมุติว่าหนูจะแบบทำเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวอย่างเงี้ยสมมุติว่าหนูจะสร้างโลโก้ขึ้นมาเป็นแบรนด์ของตัวเองอย่างเงี้ยหนูจะแบบว่า ใช้สีอะไรดีเพราะว่าเหมือนหนูเคยอ่านเจอแบบสีสามารถเสริมดวงของคนเกิดแต่ละวันได้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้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 
อันนี้คือช่วยได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> ช่วยได้ช่วยได้โลโก้สำหรับไม้สีดำก็ได้
สีดำโอ้ยสีที่หนูชอบเลยนะสีดำ
สีดำถ้าสีดำถ้าโลโก้นะจะเป็นดำแต่จริงๆถ้าสีดำกับสินค้าที่เป็นพวกกระถางอ่ะมันจะไม่ค่อยเข้ากัน
มันจะกลืนไปใช่ไหมคะ
พี่รู้ มันจะเกินไปพี่รู้สึกว่าจะถ้าจะจะเปลี่ยนจากโทนสีดำมาเป็นสีม่วงไหม
เออหนูว่าน่าจะน่าจะโอเค
ใช่เพราะสีดำอะบางทีมัน dark ไปมันขายได้เฉพาะกลุ่ม
หรือว่าเราทำแบบสองสีได้ไหมคะสองสี
ได้
สำหรับกลุ่มแบบชอบพาสเทลกับกลุ่มแบบชอบสีเข้มสีทึบอะไรเงี้ย
สีเข้มๆอ่ะก็จะเป็นก็จะลูกค้ากลุ่มหนึ่งลูกค้าคอนโดลูกค้าอะไรที่เขาแบบต้องการพวกมินิมอลเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกกระถางมินิมอลใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ่า ใช่ค่ะใช่ คือถ้าสมมติว่าหนูจะต้องติดต่อคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแบบเบอร์โทรแบบเฮงๆปังๆที่เหมาะกับหนูไหม
มีมีถ้าสมมติวันเดือนปีเกิดมาอย่างเงี้ยจริงๆอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันควรจะต้องเป็นเลขถ้าให้แนะนำนะคือสองสี่
สองกับสี่
สี่สอง
สองสี่สี่สอง
แล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
อันนี้คือแบบว่าช่วยในเรื่องอะไรอะคะ
ทุกอย่างเลยการติดต่อประสานงานไปไหนมาไหนใครๆเห็นก็รัก
การเงิน อ๋อ
แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของคนรอบๆตัวการเงินดีมีเสน่ห์ การค้าขายการเจรจาเรื่องการจับเงินได้แบบเงินถุงเงินถังเงินไหลมาเรื่อยๆมันนี้ก็เป็นเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือตัวเลขต้องแบบว่าติดติดกันเหรอคะสองสี่สี่สองหรือว่าเรามีตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
มีเยอะๆในเบอร์ก็ดี
อ๋อ
อ๋อที่ยิ่งมีเยอะมันก็ยิ่งส่งผลเยอะไม่ใช่ว่ามีแค่ครั้งเดียวแต่ว่าถ้าลองดูว่าถ้าเราสามารถหาแบบนี้ได้ในเบอร์เนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลกับเราเยอะ
อ่า แล้วอย่างแบบถ้าหนูจะออกรถอะ หนู จะออกสีไหนดี
เอาแบบว่าที่ขับขี่ปลอดภัยหรือว่าขับแล้วรู้สึกว่าช่วยส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานการติดต่อเจรจาบางทีมันมันต้องเลือกว่าเราจะเราจะเน้นทางด้านไหนอะไรเงี้ย
เราควบไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สามารถไม่มีพรที่ได้ทุกข้อพรต้องเลือกข้อใดข้อหนึ่งถ้าส่วนใหญ่อะคนที่เขาเลือกกันนะเขาจะเน้นขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
อ่ะหนูเอาอันนั้นดีกว่าเพราะว่าหนูเป็นคนขับรถเร็ว
ถ้า ถ้าขับขี่ปลอดภัยสีชมพู เออสีชมพูสีพวกนั่นแหละสีแนวนี้เลย
ชมพูเลยเหรอ
ใช่ อันนี้คือขับขี่ปลอดภัยเน้นเรื่องของการเล่นเรื่องของอายุมั่นขวัญยืนอะไรเงี้ย
ตายแล้ว อืม
อืม
เราแล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่ชอบสีชมพูหนูแปะสติกเกอร์ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันเอาจริงๆในเรื่องแปะสติกเกอร์เนี่ยคือมันไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
จริงเหรอหนูเห็นคนเขาแปะกันทั่วบ้านทั่วเมืองหนูคิดว่าแบบช่วยแก้ได้เลย
มันไม่ มันเหมือนเราอ่ะเราเป็นโรคปวดหัวอยู่แล้วเราแล้วเราแบบเขียนป้ายติดตัวเองอะฉันไม่ได้ปวดหัวแต่คือมันไม่ได้หายอ่ะเข้าใจปะมันก็ยังเป็นอยู่อ่ะมันก็ยังเป็นอยู่คือแต่คือแค่แบบหลอกตัวเองว่าฉันไม่ฉันไม่ได้ปวดหัวจริงๆฉันปวดจะตายเลยจะทำจะทำยังไงมันแก้ไม่ได้จริงๆมันต้องมันต้องอย่างที่บอกอะคือมันต้องแก้แบบด้วยสีทั้งหมดเลยสมมติว่าสีมันไม่ดีก็ต้องใหม่
แล้วถ้าอย่างแบบสีชมพูเนี่ย
มันมันเกินไปอ่ะมันเกินไป
คือ <laughs> มันเกินไปสำหรับคนแบบว่าอย่างหนูเนี่ย มีสีไหนที่หนูไม่ควรแบบออกไหมเลี่ยงได้อะไร
สีแดงสีแดง
สีแดงเหรอคะ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นสีแดง
สีแดงมันเป็นสีกาลกินีของหนูแล้วพอมันอยู่บนรถแล้วมันจะทำให้ มันจะเกิดเรื่องโชคร้ายๆอ่ะความอับโชคโชคไม่ดีปัญหาอุปสรรคอะไรเงี้ย
อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางทุกอย่างเลยไหมคะ
ทุกอย่างแม้กระทั่งมันจะดึงพวก ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุอะไรเงี้ยการเฉี่ยวชน
อืม ก็คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงมีทั้งสีที่ขับขี่ปลอดภัยและ สีไม่ดีแหละแล้วถ้าสมมติหนูจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะดึงดูดเรื่องเงินทองอะไรเงี้ย มีสีอะไรไหมคะแนะนำ
เรื่องเงินทองเลยใช่ไหมเน้นแบบทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ใช่ ใช่
มันก็จะยากไปอีกนิดนึงมันก็จะเมื่อกี้สีชมพูและอันนี้สีส้มสีส้มสีแสดสีโอโรสคือด้วยด้วยดวงของไมค์เนี่ยมันต้องเป็นคนแบบที่ใช้สีแบบฉูดฉาดอะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไมค์ใช้สีโทนแบบหม่นหม่นเทาๆสีดำอะไรเงี้ยพี่เลยรู้สึกว่าให้หนูเลี่ยงถ้าหนูอยากจะแบบเติบโตหรือว่าก้าวต่อในชีวิตโดยที่แบบหาอะไรที่เหมือนกำลังหาตัวเองให้เจออะโดยที่ไม่ต้องแบบไปเอนตามเพื่อนเยอะอะหนูต้องเริ่มแบบลองปรับมาใช้สีชมพูอย่างเงี้ยสีส้มอย่างเงี้ยซึ่งมันดูแบบ พี่มันมันได้เหรออะไรเงี้ยก็ก็มันก็ไม่เสียหายถ้าเราจะต้องลอง
แปลว่าสีพวกนี้หนูก็เอามา adapt กับเสื้อผ้าได้ใช่ไหมคะหรือว่า
อันดับแรกเลยไมค์ต้องสีสีเสื้อผ้าคือเน้นหยุดไปก่อนเลยสีแดง สี ดำสีเทา
โอ้โห
อันเนี้ยสามสีเนี้ยที่พี่อยากให้หยุด และที่เหลือเนี่ยก็สามารถใส่ได้
ก็คือใส่ได้ทุกสียกเว้นสามสีนี้คือเลี่ยงได้เลี่ยงถูกไหม
ใช่
สงสัยหนูต้องไปรื้อตู้เสื้อผ้าใหม่แล้วค่ะเพราะว่าที่บ้านมีแต่แบบสีดำสีเทาอะไรเงี้ย
คือ มันจะต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ใช่มันจะต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นสีแบบที่แบบเหมือนคือมันไม่เชิง colorful หรอกแต่ว่ารู้สึกว่าใส่แล้วให้ชีวิตมันมันมีสดใสขึ้นใช่
สดใสกว่านี้อืม เพราะว่าปกติอะหนูเป็นคนเนี่ยสีเทาสีดำไม่ดีเลย
ไม่ใช่สีกาลกินีหนูแต่ว่ามันเป็นสีที่ที่ถ้าใส่ก็ถ้าใส่มันอะไรก็ตามมันจะเหมือนมันจะดึงเรื่องเรื่องมา
อ๋อก็คืออาจจะมีเรื่องแบบไม่ดี
ทุกคนเลยพี่ให้ให้ให้เลี่ยงสีดำ
เหรอคะ
แต่โดยเฉพาะหนู ต้องคือคนอื่นนะพี่จะบอกว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับหนูอะคือห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
ใช่
เพราะว่าหนูอะเป็นคนที่ชอบใส่สีดำมากแบบ อาจจะเพราะว่าหนึ่งเลยอะมันมาจากความไม่มั่นใจของหนูเองด้วยแล้วหนูรู้สึกว่าใส่สีดำมันแบบ
ใช่มัน มันแต่งตัวง่ายอะไรเงี้ยเออเข้าใจแต่ว่าถ้าถ้าเลี่ยงได้ก็อยากให้เลี่ยงสีนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเพราะว่าวัยรุ่นชอบใส่เสื้อสีดำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าเปลี่ยนได้ก็คือ
ใช่ ใช่
ก็คือเน้นเสื้อสีอื่นบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าที่แบบเอ้ยลองดูแบบสีอื่นบ้างอะไรเงี้ย
อาจจะไม่ได้แบบว่าสีฉูดฉาดมากแต่ว่าให้มันสีแบบ soft ลงก็ได้ใช่ไหมคะอาจจะแบบว่าไม่ได้ชมพูแป๋นเลยอาจจะมาแบบสีพาสเทลนิดนึง
ไม่เมื่อก่อนมีการไลฟ์ขายของใช่ไหมช่วงนั้นไลฟ์บ่อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ ทุกวันสี่ห้าเดือนได้มั้งคะ
นานมากเพราะฉะนั้นเสื้อมันก็ต้องมีการหมุนเวียนทุกวันถูกไหม
ใช่ค่ะ
พี่จะแนะนำสสีเสื้อนะเป็น priority นะอันดับแรกเลยนะอันดับที่หนึ่งคือสีม่วง อันดับที่สองคือสีส้มอันดับที่สามคือสีเขียว
อ่า ที่ผ่านมาไม่เคยมีสีพวกนี้เลย
เนี่ยอยากจะให้อยากจะให้ลองซื้อสีพวกนี้แล้วแล้วลองดูว่าแต่ละวันที่เราไลฟ์ถ้าเราใช้สีเสื้อพวกนี้พวก engagement ยอดขายหรือว่ายอดวิวเนี่ยมันเป็นยังไงเรามองในมุมในมุมของวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ว่าเรามีการทดลองทดลองว่าใส่เสื้อสีนี้อ่ะแล้วเป็นยังไงเสื้อสีนี้ก็เป็นยังไงเปรียบเทียบกับสีเสื้อเก่าๆที่ชอบใส่สีดำสี
เทา
เทาสีดำสีเทามันจะโดนบางทีโดนต่อโดนต่อบ่อย
ใช่ค่ะคือแบบว่า
อืม
ไลฟ์ไปเขาก็จะแบบ
ขอแถมต่ออะไรเงี้ย
ลดหน่อยได้ไหม
อ่า
ซื้อหลายต้นแล้วแถมหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกอะสีดำกับสีเทาก็เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าพอเวลาทำทำไปมันจะมีเรื่องของการแบบมันไม่ชัดเจน
อ่า
มันจะมีอะไรที่แบบบดบังมันไม่แบบมันไม่ไม่เอาก็ไม่เอาไปเลยเอาก็ไม่เอาไม่เอาซะทีเดียวอะไรเงี้ยอืม
แต่แต่ช่วงที่แบบ ช่วงที่หนูใส่เสื้อแบบว่าสดใสสดใสอ่ะคือที่บ้านอ่ะ ในในตู้มันจะมีโดดมาตัวหนึ่งที่เป็นสีส้มเพราะว่ามันเป็นเสื้อกีฬาแล้วหนูชอบเอามาใส่นอน
อืม
ก็แบบรู้สึกว่าวันไหนก็ตามที่ใส่สีสดใสอ่ะ หนูจะรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะการขายของหนูมันจะลื่นแต่หนูอ่ะไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องของสีเสื้อ
ใช่
หนูคิดว่าอาจจะเป็นช่วงวันมั้ง เพราะว่าหนูยังหนูปกติในการใช้ชีวิตหนูไม่ได้ดูสีเสื้อไงแต่ถ้าสมมติว่าจะต้องไปสัมภาษณ์งานสมัครเรียนหรืออะไรก็ตามหนูถึงจะดูสีเสื้อ
แต่คราวนี้เราก็จะรู้แล้วไงว่า คือการที่เราไลฟ์มันคืองานชิ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับใส่เสื้อทำงาน
อ่า โอเค
มันก็ต้องให้ความสำคัญว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวหนูไปลอง test ใหม่ เออเพราะว่าหนูอะคิดคือหนูอะอยากทำร้านกาแฟอะมาตั้งนานแล้วแล้วหนูเคยคุยกับเพื่อนแล้วหนูอะสงสัยทั้งทั้งในเรื่องคือแน่นอนว่าการทำธุรกิจอะ เปิดร้านอะไรเงี้ยทำเลสำคัญแล้วหนูก็สงสัยด้วยว่า ฮวงจุ้ยสำคัญไหมอะไรอย่างเงี้ย
สำคัญไหมมันสำคัญตั้งแต่หนึ่ง ประตูทางเข้า ตำแหน่งที่ตั้งของร้านตำแหน่งครัวร้านตำแหน่งที่ตั้งโต๊ะลูกค้าแล้วก็ตำแหน่งโต๊ะเก็บเงิน
อืม
ทุกอย่างมันทุกอย่างมันมันมันสัมพันธ์กันหมดว่า วางตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้วจะทำให้คือนอกจาก เก่งแล้วอะฝีมือคือเก่งอะมันต้องมี เฮงด้วยอะ
อ่า
คือคือถ้าสมมุติเราชงเก่งอย่างเดียวแต่ว่าทำเลไม่ได้ฮวงจุ้ยไม่ได้คือหน้าร้านแบบบางร้านทำไมเราไปยืนแล้วมันมันร้านมันเหมือนมันมืดๆมัวๆไม่ค่อยสว่างดูปิดๆบางๆทั้งที่ที่ร้านเขาทำอร่อยแต่ทำไมรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากเข้าหรือไม่บางทีบางร้านขับเลยมาสิบรอบขับเลยสิบรอบแล้วขับเลยเราก็ไม่ไม่คิดจะกลับแล้วไม่ไหวกลับรถบางทีมันกลับรถยาก
อ่าใช่ใช่ ลูกค้าไม่ค่อยมีด้วย ใช่ค่ะใช่
ก็ก็เลยไปเลยก็ไม่กินถ้าหนูจะทำร้านกาแฟนะ หนูหนูจะไปร้านกาแฟที่หนูไม่ได้ขายกาแฟ
ทำไมอ่ะ
หนูจะขายอย่างอื่น
<laughs> จะขายอะไร
มองไม่ออกใช่ไหมบางบางคนน่ะคือเปิดร้านกาแฟมาเพื่อ เพื่อให้มันมีเฉยแต่เอาจริงๆอ่ะขายอย่างอื่นขายต้นไม้ ขายกระถางขายอย่างอื่นขายอะไรที่
อ๋อ
มูลค่ามันเยอะกว่ากาแฟ
ก็คือเราขายเสริมได้
มันไม่ใช่ขายเสริมอะเอาของกาแฟบังหน้า
อ่าฮะ
กาแฟเป็นรองหลักๆคือขายอย่างอื่น เออ
ก็น่าสนใจ
เนี่ยอันเนี้ยคือถ้าหนูจะถ้าหนูจะทำร้านกาแฟร้านกาแฟหนูจะเป็นสไตล์นี้
ได้ต้นไม้ได้กระถาง
ใช่ ได้ ของสะสมหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้ว่าแล้วแต่มันแล้วแต่สไตล์คนนะมันต้องหนูต้องไปถ้าหนูจะทำหรือว่าถ้าหนูจะแบบพี่หนูจะทำร้านกาแฟสมมติว่ายึดไปทางนี้แล้วเพราะว่าอย่าลืมหนูทำกิจการส่วนตัวได้เพราะร้านกาแฟก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
เออแต่หนูต้องขายอะไรที่ไม่เหมือนที่ที่บอกว่าคอนเซปต์คือต้องแปลกแหวกไม่เหมือนใคร จำได้ปะ
จำได้จำได้
ร้านกาแฟที่ไม่ขายกาแฟก็ไม่เหมือนคนอื่น
อ่ะ
เออ
โอเคเดี๋ยวหนูจะไป adapt ใช้ในอนาคต ฝากทุกคนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีร้านกาแฟแนะนำที่ไหนดีๆนะคะ แนะนำมาได้ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือใครมีคำถามอะไรที่อยากจะฝากถาม สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลย หรือว่าอยากจะให้เราไปที่ร้านไหนไปที่ไหนนะคะ สามารถบอกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม คิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา หรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ